ครับ
โอเค กลับมาที่แผนของเรานะครับ คราวนี้ทุกท่านครับ อันดับแรกก็เลยนะครับ ขาของการลง wave C เมื่อกี้ขา B ลง C เนาะ ขา C มันก็นับได้ ห้า ขานะครับนะ ขาที่มันจะมีการเด้งแรงๆก็จะเป็นขา สี่ ส่วนมาก wave สี่ นะครับ เดี๋ยวมีลง wave ห้า สังเกตดูดีว่า wave สี่ เนี่ยมันมักจะเป็น wave ที่ทำลายเทคนิคก็แปลว่ามันมักจะเกิดสัญญาณที่เอ่อ fail signal อะไรต่างๆ เช่นหลุดแล้วกระชากกลับประมาณนี้เป็นคุณสมบัติหนึ่งของ wave สี่ นะครับ wave สี่ ก็มองได้เลยว่าเด้งได้ไม่เกินโซนนี้นะครับ เก้าสามเจ็ดถึงเก้าสี่สอง นะครับนะตรงนี้นะครับจะได้ไม่เกินนี้นะ เก้าสามเจ็ดถึงเก้าสี่สอง ตรงนี้นะครับนะเพื่อที่จะมาทำ wave ห้า อีกสักหนึ่งรอบนะครับอ่าไม่ต้องตีลึกมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงลึกไปเอาแค่พอคร่าวๆว่าเดี๋ยวจะมี short wave ห้าหนึ่งรอบ
อือฮึ
คราวนี้ทุกท่านเห็นไหมครับว่าเรามาเจอกันในรายการพี่อีกทีไรเนี่ยมันมักจะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
โอ้โฮ <chuckles> จริงครับ
หัวเลี้ยวหัวต่อทุกทีคราวที่แล้วก็ประมาณนี้อันนี้ผมก็บอกว่าเห็นไหมครับว่า
จังหวะดีมาก
upside มันอีกนิดเดียวเองสำหรับ wave สี่เนี่ยมันเผลอๆจะเป็นครึ่งเช้าวันจันทร์ด้วยซ้ำไปนะครับงั้น
อือฮึๆ ๆ
เด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะก็อาจจะเจอแรงขายเผชิญแรงขายนะครับงั้นก็ การทำ wave ห้าเนี่ยโดยปกติธรรมชาติเนี่ยครับนะโดยธรรมชาติต้องต้องถือว่าควรต้องมี low ใหม่เกิดก่อนนะครับนะมันมีเหตุการณ์ไม่มี low เหมือนกันแต่ว่าให้น้ำหนักว่ามี low ใหม่เกิดก่อนนะครับเราจะเห็นสัญญาณที่เรียกว่า bullish divergence เกิดขึ้นก็คือราคาทำ low ต่ำลงแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นโมเมนตัมของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มไม่ทำ low ต่ำลงแล้วนะสิ่งที่เราต้องรอคืออะไรครับทุกคนครับอันดับแรกเมื่อคุณเห็นราคาปิดต่ำกว่า low นี้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ แผนของเราใน week หน้านะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับเมื่อคุณเห็น อ่า ราคาเนี่ยจะเข้าสู่ wave ห้าเนี่ยเมื่อต่ำกว่า low นี้นะครับประมาณสักเก้าสองศูนย์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมองว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับ เก้าสองศูนย์เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ wave ห้านั่นแปลว่าต้องเตรียมจังหวะไม่ใช่ขายแล้วนะเตรียมจังหวะจะรอซื้อแล้วนะอ่าจะกลับด้านกับ
อืม
คราวที่แล้วนะครับเมื่อลงมาต่ำกว่าเก้าสองศูนย์เป็นตำแหน่งที่คุณจะต้องพยายามหาจังหวะเตรียมรอซื้อนะครับนะคำว่ารอซื้อก็คือก็ตีหา อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับนะดูสัญญาณ bullish divergence ปิดทะลุ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ stop loss ก็บริเวณ low เดิมนะครับหรือใครก็ยึดตรงนี้ก็ได้ครับเก้าหนึ่งศูนย์ถึงเก้าหนึ่งสามก็ได้เป็นแนวรับที่แข็งแรงในรอบนี้สำหรับซีรีส์ U ที่จะหมดเนี่ยผมมองว่าถ้าจะมีการลงใดๆนะครับความเสี่ยงของซีรีส์ U จะไม่เกินตรงนี้นะครับเก้าหนึ่งศูนย์ถึงเก้าหนึ่งสามนะครับอันนี้นะ แต่คราวนี้ทุกท่านครับถ้าคุณไปรอเก้าสองศูนย์แล้วคงไม่ได้ทำอะไรนะอ่าเพราะว่าเก้าสองศูนย์มันเป็นจังหวะที่รอซื้อนึกออกไหมคือหลุดเก้าสองศูนย์นี่เป็นจังหวะที่เตรียมรอเตรียมซื้อ
อืม
แต่ถ้าใครจะ short นะครับนะอ่าก็นี่เลยครับโซนความเสี่ยงของคุณครับประมาณสักเก้าสามเจ็ดถึงเก้าสี่สองจดไว้นะครับตรงเนี้ย
อือฮึอือ
จะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าโซนของคนที่จะ จะดัก short นะครับนะจะได้ไม่ขึ้นไม่เกินเนี้ยนะครับนะแล้วมันก็จะไหลลงต่อนะครับงั้นก็ถ้าใครจะเล่นฝั่ง short อีกสักเฮือกหนึ่งเฮือกสุดท้ายนะครับก็บริเวณนี้แต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่าอย่าเยอะ อันนี้อย่าเยอะอีกแล้วคราวที่แล้วก็อย่าเยอะอย่าเยอะนี่ลงมาซะเยอะเชียวแต่รอบนี้ต้องเตือนว่ามันจะเข้า wave ห้านั่นแปลว่าอย่าเยอะของจริงนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะเนี้ยผมมองว่าเราใกล้หมดซีรีส์แล้วด้วยนะครับนะ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งเดือนครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับคราวที่แล้วครับเดือนก่อนนะครับเจอในรายการคุณอีกนะครับเราจบ ที เอฟ อี เอ็กซ์ กันไปตรงที่บริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า ที เอฟ อี เอ็กซ์ ครับมีการนับ wave สี่ครั้งเอาไว้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการสะบัดทำ low ต่ำลงหรือนับ wave ห้าอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยคนที่จะเล่นนะครับใครจะเล่น short ก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับความเสี่ยงคนเล่น short นะครับอยู่บริเวณแนวต้านคู่สมมาตรตรงนี้นะครับ wave สี่มันจะขึ้นได้ไม่เกินโซนเก้าสามเจ็ดถึงเก้าสี่หนึ่งนะครับแล้วมันต้องสะบัดลงมานะครับทำ low ต่ำลงอันนี้ก็ถูกต้องเนาะขึ้นมาไม่เกินนะครับแล้วก็สะบัดลงมาทำ low ต่ำลงแล้วก็นับ wave ห้าจริงๆนะครับแต่คราวนี้แผนของเราก็คือว่าหลังจากเห็นการเข้า wave ห้านะครับทุกคนก็ถ้าเกิดจะจะเข้ามารอซื้อนะครับนะก็สามารถที่จะต้องรอนะครับให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับอันดับแรกเกิด bullish divergence นะครับก็คือราคาเนี่ยลงมานะครับแต่ว่าโมเมนตัมเริ่มไม่ลงนะครับหลังจากเกิด bullish divergence แล้วนะครับให้รอผ่านเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก่อนนะครับเราถึงจะเข้าไปซื้อได้แล้วก็ stop loss low เดิมเดี๋ยวไปดูหน่อยครับว่าราคานะครับหลังจากที่เกิด wave ห้าแล้วเกิด bullish divergence แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับนะราคาต่ำลงโมเมนตัมไม่ลงนะครับนะแล้วเกิน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ไหมนะครับนะไปดูกันหน่อยสินะครับก็เติมเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เข้าไปนะครับ ตรงนี้เนาะเราก็ใส่เลขยี่สิบนะครับ ปรับสีให้มันดูชัดๆนิดหนึ่งนะ โอเคนะครับก็ add to active panel ไปได้เลยนะครับก็สังเกตดูนะครับว่าตัวของราคาเองนะครับหลังจากทำ wave ห้านะครับหลุดฐานตรงนี้นะครับเข้าสู่ wave ห้าเนี่ยสังเกตดูดีว่าราคามันมีช่วงที่เกิดนะครับ ขึ้นมาสูงนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็แปลว่าเป็นเกณฑ์ที่ซื้อได้นะครับนะแล้วสุดท้ายก็ต้องโดน stop loss ออกไปนะครับหลังจาก stop loss ในรอบเนี่ยนะครับราคาเนี่ยเละเทะเลยนะครับเพราะว่ารูปแบบถ้ามัน fail ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องลงต่อกันอีกสักเครื่องหนึ่งนะครับก็สามารถจะเล่นฝั่ง short ได้นะครับใครก็รู้ หลักของคู่สมมาตรนะครับหรือคู่สมมาตรก็เล่น short ได้นะครับก็ห้ามผ่านแนวเดิมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ สิบ นะไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันนะครับหลุดคู่สมมาตรนะครับก็ short ได้ ใช้แนวต้านเดิมนะครับเป็นแนวห้ามผ่านนะครับค่อยๆ trailing ไป ให้ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับว่าณจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยยังคงทำ low ต่ำลงนะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยก็ยังสูงขึ้นอยู่เลยนะเป็น bullish divergence ที่ลูกใหญ่มากตรงนี้ก็ยังเล่นได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่า สังเกตดูดีนะครับว่าราคาเนี่ยก็กลับขึ้นมาปิดสูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับนะก็ stop loss low เดิมแสดงว่าตัวนี้เล่นได้นะครับก็ห้ามหลุด low เดิมมันก็ย่ำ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 ทำท่าจะไม่หลุด low เดิมสุดท้ายก็มาหลุดจนได้นะครับอ่ะก็หลักการเดิมนะครับหลุดคู่สมมาตรก็ short ได้ห้ามผ่านแนวต้านด้านบนตรงนี้โอ้นะครับต้องถือว่า เกิด bullish divergence มาสองรอบนะครับรอบที่หนึ่งนะครับก็ fail นะครับ fail รอบแรกนี่ลงซะลึกเชียวนะครับนะ รอบที่สองครับแล้วก็ fail อีกนะครับอ่ารอบนี้จะลึกแค่ไหนยังไงนะครับนะ ราคายังคงทำ low ต่ำลงโมเมนตัมยังคงเกิดรูปแบบ bullish divergence อยู่นะครับอ่ะคุณคิดว่ารูปแบบแบบนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามา update pattern นี้นะครับในรายการคุณอีกกันนะครับว่า downside ของรูปทรงแบบนี้นะครับจะต้องลงไปอีกตรงไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดกันนะครับสำหรับในสัปดาห์หน้านะที่จะเปิดในวันอังคารนี้นะครับ เจอกันครับคืนนี้ หนึ่งทุ่มครึ่งครับ สวัสดีครับ